อ่า โอเค น่าจะได้แล้วแหละ มีปัญหาเยอะเหลือเกินไปสามคลิปนึงโอ้โหมีปัญหาทั้งสามคลิปเลย อ่ะ อัดใหม่รอบที่สี่ โอเคฮะ อันนี้เราจะจับ อาร์เจนตินาฮะอาร์เจนตินา อาร์เจนทวิต อาร์เจนตินา โอ้ อาร์เจนตินา โอ้ย อาร์เจนทวิต ซึ่งของก็เตรียมมาพร้อมหมดแล้ว ก่อนเหล็กก็เตรียมไว้ก่อนประกอบเตียง โอเค มันจะอยู่ข้างบนบนบนเลยแหละ ที่จริงก่อนหน้านี้อัดไปแล้วหนึ่งคลิปนะ แต่ ไฟล์ปัญหาอีกแล้วครับจ้า มีแต่เสียงคนพูดไม่มีเสียงเกม เออ มีปัญหาบ่อยเหลือเกิน บ่อยขนาดที่ว่า อืม จะอัดต่อดีไหมเนี่ย เออ แถวนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด จะไม่ผิดแต่แถวนี้แหละ โอเคเปิด หวังว่าจะเจอ แล้วก็หวังว่าเฟรมจะไม่ร่วงด้วย อะไรเนี่ย ร่วงจังเลย แดงแดง สไปโนอยู่ตรงนี้ ธนาเจนตัวไหนน่ะ ไหนดูเลยเวลร้อยไหม ไม่น่าใช่ร้อย นั่นก็ไม่ใช่ ถ้าจะไม่ผิดมันมาทางซ้าย นี่เอ๊ะเอ๊ะตัวตัวตัวล่างไหม ใช่ไหมใช่ตัวล่างไหม ตัวข้างล่างใช่ไหมไม่ใช่ มันจะเป็นตัวเวลร้อยที่เราจะจับมัน แต่จับไม่สำเร็จเพราะหนาว อืม บินหายไปไหนอะเนี่ย จึงจับตัวเวลน้อยแล้วไปค่อยอัพเวลให้มันก็ได้นะ เวลน้อยยิ่งจับง่ายนะ อ่า ดอนดี้ใช่ไหมนะ เออ ถือโอกาสนี้จับสองตัวเลย เอาไปก่อน เอ้ยไงเจ้าเสือ อย่าไปทำดอนดี้ เราจะจับเขา ลูกดอกจะแบบพิเศษ ปักเขาให้ โอ้โอ้ อืมอืมพลาด สลับ อืม สลบไปแล้ว เดี๋ยว เอาเนื้อให้ก่อน แล้วดอนดี้กินอะไรลูก เบอร์รี่ เก็บแต่เนี้ย อ่าฮะ ส่วนในตัวนี้ทิ้งไป โอเค ขึ้นเทมมิ่ง ตัวละนัด <coughs> เรียบร้อย ดูซิตัวไหนจะจะนั่นกัน อืม เดี๋ยวต้องทำที่ขี่เริ่ม ใช่ไหม ในดอนดี้ก่อนนะ โอเค ได้ก่อนก็ต้องเปลี่ยนชื่อ เป็นศูนย์สามตัวที่สาม ไป ไดโนเสาร์ตัวที่สามที่เราจับ ส่วนอาร์เจนตัวนี้ยังไม่มีใช่ stop อ่ะ เดี๋ยวนะ ไปอัพอะไรให้เมื่อกี้ อัพอะไรให้เมื่อกี้ มองไม่ทัน ไป speed อืม แล้ว speed แต่ตีมีนะ หลงอะไรแล้วนี่ ถ้างั้นสไปโนก็ เดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอเทมอะไร เอาลูกดอก ล็อกวอล นี่ไงคุกกิ้ง เก็บไปก่อนแล้วกันตอนนี้ทิ้ง อือหือกำลังบวกกันยังเมามาเลยสไปโนเวลสิบสอง อืม แซลมอน มีเซลแซลมอนนะตรงนี้ โอ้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  มีแซลมอนเอาไม่เท่าไหร่จะปีปิดละ ว้าว โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ ไงวะแล้วกอดแตก ว่าแล้วต้องกอดแตกก็เลยเตรียมเกาะไว้ อ่า แม่สาย ว่าแล้วเกาะต้องแตก นะทิ้งนะ ใช้แล้วทิ้ง เดี๋ยวสไปโน มีอะไรไหม อ่า อันไหนไม่เอาก็ไป ไป หนังนะ แท็กกัน แท็กอะไร สเตโกนะ แท็กสเตโก แซลมอนน้ำไม่เท่าไหร่แต่ปีรัญญาดิ ไปฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่มีตัวอะไรทำอะไรได้ ลิ้น ไหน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  อาเจนตื่นยัง ตื่นละ อาเจนตื่นแล้วก็เปลี่ยนชื่อ ศูนย์สี่ แล้วก็ใส่อ่าน นะ โอเค เอาใส่เนื้อลงไปกัน จะหน้า ตรงนี้ ครับเลย โอเคแล้วก็พากลับบ้าน ตรงไปข้างหน้า เลย เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวมาซ้ายมือ เดี๋ยวนะ โอ้บินวนนี้เลยอ่ะ speed เท่าไหร่อ่ะ speed หนึ่งร้อย เราไปถึงบ้านเราก็ต้องไปเก็บเวลสินะ อืม เก็บเวล เก็บเวล อือฮึอย่าค้าง อย่าค้าง อย่าค้าง ไม่ ไม่ดี ไม่ดี อย่าค้าง อย่าค้าง อืม แต่เพิ่มเลเวลระหว่างทางได้ไหม อืม ไม่ดีกว่า กลับ กลับก่อนค่อยเพิ่มก็ได้ เป็นการเดินทางที่ เดินทางกลับที่ยาวนาน เนี่ย ไก่ขัน ไก่ จะ ได้ยินไหมว่า เสียงผู้ใด เอาจริงนะ <laughs> มันบินวนนะ เนี่ย เนี่ย บินวนไปวนมา อืม ดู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 มันดูมัน อ่า สนุกมากไหม ผ่านป่า ตรงนี้ไปก็จะถึงแล้ว หันซ้ายมาตรงนี้ จะจับต้มดีไหมเนี่ย จับต้มดีไหมเนี่ยไก่เนี่ย ลนลนตรงนั้นตรงนั้น แล้วก็จะ ทำที่ขี่แล้วก็ไป ฟาร์ม หิน ฟาร์มหินรอบๆบ้านให้มันเรียบๆโล่งๆ หาว หาวเลย โอเค ทำการไหนปล่อย โอเค โอ้ หมดสต็อกเลย อ่าเดันดี้ก็ เรื่องเลือดไปหมื่น แล้วก็ damage ไป โอ้ ส่วนเรื่องมาเบอร์รี่เดี๋ยวจากตรงนี้ก็ได้ โอ้โห สองพันสองพัน โอเค อืม ย้ายมาตรงนี้ แล้วก็ทำที่ขี่ของดอนดี้ มีเปล่ามีอยู่หรือเปล่า อันนี้ อ่า ของตัวอะไรไม่รู้ เมกาโลซอรัส เมกาโลซอรัสตัวอะไรตัวใต้น้ำเนี่ยเลย แต่ตัวอะไรวะ นอนดี้ใช้หนัง แล้วก็หิน มันเป็นหนัง หินโอเค อืมครับมา แล้วก็เก็บของ แต่ไฟเบอร์เยอะจริงนะ ไฟเบอร์เยอะ อ่า กระสุน ใส่ไป เบอร์รี่ ไม่พอ ปล่อยไปปล่อยไป เนื้อบนหัวนี้ อืมจะใส่เป็นอะไรดี ให้กล่องข้างบน มีเอาเป็นพวก ของที่จากทะเลแล้วกันเนาะ โอเค เหลือไว้ประมาณนี้ โอเค ส่วนเรื่องเหล็กล่ะ อ่าปล่อยปล่อยเผาไป อืม ที่ขี่ที่ขี่ดอนดี้ที่ขี่ดอนดี้ อ่าตรงนี้ มาฮะ ทำการฟาร์มหิน ครับ เพิ่มมา damage ไป โอเค จากหน้าบ้านก่อนเลย เร็วนะ แต่ เลี้ยวยากหน่อย ไป ทุบไปฮะ ทุบไป เดี๋ยวค่อย เรื่องบ้าน ใช้เป็นบ้านไม้ ก่อนแล้วกัน แถวนี้ก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรที่มัน ดุดุด้วยดิ ข้างบนเนี้ย แต่ แต่ เดี๋ยวนะนะนะไอตัวนี้อะไร ประกอบฉากนะ เฮ้ยประกอบฉากจริงดิ <laughs> ประกอบฉาก อืม ก้อนซะใหญ่นะว่าจะทุบได้ ประกอบฉาก เนี่ย ไปฮะ ได้มาเท่าไหร่ หมื่นสามพัน ก็ อืมถือว่าเยอะ ถ้าถ้ายังไม่มีมอดเอาต้าสแต็กก็โหเยอะนะ แต่พอมีก็รู้สึกน้อย <laughs> มันสแต็กกันเยอะเนาะ ประมาณนี้ก่อนป่ะนะ ประมาณนี้ก่อน โอเค อัพเรื่อง อัพเลเวลไป เลือด เลือดเท่าไหร่หนึ่งแสน damage ก็ หนึ่งแสน เรื่อง speed ไม่ต้องก็ได้มั้ง สองแสนไปฮะ ส่วนที่เหลืออัพเลือด สองแสนสามหมื่น โอเค ตัว ตัวก็เล็กนะ แต่แต่ดูที่อันที่ของที่มันปล่อย ก้อนบัลเลอร์นะ <coughs> อืม part นี้อ่าเอา งั้นก็ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน นะฮะ นี่ เลยถ่ายถ่ายถ่ายคู่เลย <laughs> เก็บเก็บขี้ก่อนเก็บขี้ก่อน มันบัง เออ นี่นี่ นี่ โอเคนะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบกด Like กด Subscribe นะฮะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมา อ่า สร้าง ที่ปลูกผักปลูกพืชกัน สำหรับ part นี้ ไปก่อนนะครับผม ไปฮะ